รีวิวชัดเจนตรงปก 1,000,000%
ขอบคุณครับ
<laughs>
เห็นอยู่แล้วเนาะ
ใช่ค่ะ
เป็นสีดำเนาะ
ใช่
C200 W204 ออกรถนะครับ 8,800 ส่ง 6 ปีแค่เดือนละ 10,600 บาทมีทอน เงินสด 518,000 บาท
อุ้ยแอร์หนาวหนาวไม่อยากลงจากรถเลย
ส้มจะนอนในรถเหรอ
<laughs>
ภายในคือดีมากครับ เดี๋ยวในคลิปรีวิวจะเห็นสภาพเบาะสภาพฝ้าสภาพภายในต่างๆ ทุกอย่างอย่างชัดเจน คันนี้ book service ครบพี่ถืออยู่เนี่ยครับ อุ้มอยู่เนี่ยนะ
ใช่แล้ว
กุญแจสำรองก็อยู่ครบและทีเด็ดเลยนะ
ค่ะ
เลขไมล์ครับ 124,000 กว่ากิโลแท้ๆเอาเครื่องมาจิ้มได้เลยครับ ยางเพิ่งเปลี่ยนมาใหม่ๆครับ ลูกค้าที่ซื้อคันนี้ไปนะนอกจากได้ยางใหม่ๆ อันนี้ชัดเจนนะครับ ได้เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ทุกอย่างเรียบร้อย
ซีคลาสนี่มันวัยรุ่นเนอะ
ไม่วัยรุ่นก็ขับได้ครับ จริงๆถ้าไม่วัยรุ่นน่ะแล้วมาขับอ่ะ
<laughs>
กลับจะยิ่งดูวัยรุ่น
อ่า
นึกออกไหม
ค่ะ
นะครับคันนี้ต้องบอกว่าใช้คำว่าไร้ข้อตำหนิได้อย่างเต็มปากเต็มคำ
ใช
ไม่น้อยไม่แท้
่
book service ครบน็อตไม่มีขยับครับ
ภายในคือเนียนมาก
ภายในนี่แหละคือตัวบ่งชี้เลยว่าเจ้าของเดิมเขาใช้รถอะไรมาอย่างไรครับนี่คือข้อเท็จจริงครับ book service ครบอยากเห็นใช่ไหม
อยาก
ไม่ให้ดูหรอก งงไม่ให้ดูจะถ่ายทำไมวะโอเค
<laughs> นั่นน่ะสิ
อ่ะดูเลยอ่ะพลิก
อ่านหนังสือสอบค่ะ
อ่ะเพียบเลยครับอ่ะขออนุญาตนะ
จ้า
อ่ะส้มถือไว้แล้วอ่ะวางนี้แล้วกันมาตามมา
เอาได้
อ่ะดูเลย book service ครบครบ
โอเค
อ่ะดูเลยครับ อ่ะถ่ายเลย
โอเค
ยางอะไหล่ครบพื้นท้ายสวยๆเดิมๆ ถ้าลูกค้ากังวลหรือว่าไม่มั่นใจนะครับ อันนี้ด้วยความสบายใจของลูกค้าเลยครับ
ค่ะ
พาช่างหรือพาคนที่ มีความรู้ต่างๆเนาะ
อ่า
อ่ะพามาเช็คได้อย่างเต็มที่เลยครับเรายินดีมากๆครับ
อุ๊ย เลขก็สวยนะเนี่ย เปิดมาแอร์เย็นฉ่ำ
ส้มนอนในรถเหรอ
<laughs> นี่นะคะ ไม้แท้ๆ
ไม่มีกรอไม่มีโกงไม่มีอะไรทั้งสิ้นครับอย่างที่พูดนะครับเอา เครื่องมาจิ้มได้เลย นะ
ใช่แล้วค่ะ
อยากให้ลูกค้าที่ทุกคนที่ซื้อรถไปซื้ออย่างสบายใจครับ
นี่ค่ะ เนียนจริง
เหมือนไม่ค่อยมีญาตินั่งข้างหลังครับคือดูออกเลยส่วนมากไปไหนน่าจะไปกันไม่คนกับสองคนน่ะดูออกอ่ะ
ใช่ <laughs> คอนโซลเลี่ยมๆเลยค่ะ ดูออกเลยว่าเจ้าของเดิมดูแลมาดี นี่สภาพหัวเกียร์นะคะ ภายในคือดีจริงๆค่ะ
แล้วเดี๋ยวถ่ายเพจให้ดูด้วยนะ
โอเค
เลขตัวถังนะครับเช็คได้เลย จับเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ให้ลูกค้าเรียบร้อยนะครับตั้งแต่บอกตอนนาทีต้นๆเนาะ
ใช่แล้วค่ะ
ครับดูสภาพความสมบูรณ์ต่างๆของห้องเครื่องครับ
ย้ำนะคะน็อตไม่มีขยับเลยค่ะ
ถูกต้องครับ
นี่นะจ๊ะ
ภาพตรงปก 1,000,000%ครับ เนื่องจากลูกค้าเราอยู่ต่างจังหวัดซะเยอะต้องบอกอย่างนี้
ค่ะ
ฉะนั้นเราถึงต้องรีวิวทุกอย่างอย่างละเอียดครับ
ใช่แล้ว
ไม่เคยมีประเด็นว่าไปส่งรถอะไรต่างๆแล้วลูกค้าบอกว่า ไม่เหมือนจริงไม่เหมือนคลิปเรียนตรงๆว่ายังไม่เคยมีและก็จะไม่ให้มีแบบนั้นครับ
ใช่แล้วค่ะ
นะตัวเนี้ย คือตัวเฟซลิฟต์แล้วนะเป็นเครื่องยนต์เทอร์โบเนาะ184 แรงม้านะครับ7 เกียร์
เต็นท์เราชื่อรถบ้านโลมาน้อยนะคะ อยู่เสรีไทยซอย 64 มีนบุรี กรุงเทพค่ะ
กด Google Map มาก็ได้ครับง่ายๆครับ
ใช่แล้ว
เบอร์โทรและ add ไลน์นะครับ
ค่ะ
เบอร์น้องแอดมินส้มครับ
เบอร์แอดมินส้มค่ะ 0943357313 นะคะ หรือเบอร์พี่อ้นค่ะ 0814850000 ค่ะ
ทุกอย่างตามนี้ภาพตรงปก 1,000,000% ครับสวัสดีครับ